ขอเทวา เบื้องบาทองค์ภูมิพล ยามใดไพร่ฟ้า ชาวประชายากจน ทรงห่วงกังวล ดังหยาดฝนชโลมชีวิตา คิดยากป่าดง นึกใครคงทรงสู้ ดันรน ผิวกายมองมนแดดฝนไม่คิดนำพา ร่วมสุขร่วมทุกข์สุขมีมาแสงเรืองรองผุดผ่องดังร่มโพใหญ่ พระบารมี เป็นที่ลือขานนาไกล ข้าบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งวงจักรี ผู้ยิ่งสิ่งใด เหนือดวงใจชาวไทยรักดี เหมือนเป็นคนดี รักพิญญาทุกไม่มี ชาวไทยแห่นห่วง ยิ่งกว่าดวงชีวิต แม้ใครคิดย่ำยี ใต้ฝ่าทวี ขอพลีชี ขอเสียงพ่อแม่พี่น้องชาวราชบุรีหน่อยจ้า ไหนใครมาดูต้นข้าวบ้างยกมือขึ้น โอ้โห น่ารักที่สุดเลยนะคะ วันนี้ หนูต้นข้าวสุปริยานะคะต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะพ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงทั่วประเทศนะคะที่ชมอยู่ทางบ้านและที่สำคัญนะคะที่ชมอยู่ที่นี่นะคะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้แฟนเพลงทุกคนหน่อยจ้า หนูรู้สึกดีใจนะคะแล้วก็ปลาบปลื้มมากๆนะคะที่มีโอกาสได้มาราชบุรีอีกครั้งหนึ่งนะคะและสัญญาว่าจะมาอีกหลายหลายครั้งเลยนะคะ เพราะว่าหนูเห็นปฏิทินงานและ มีราชบุรีอีกหลายครั้งเลยนะคะได้เจอกันอีกบ่อยๆแต่พ่อพ่อแม่ต้องสัญญากับหนูนะจ๊ะว่าจะตามมาดูนะจ๊ะ โอเคไหมจ๊ะ โอเค สัญญาแล้วโอเคแล้วนะคะ จำนะคะจำได้มาราชบุรีต้องมาดูเยอะๆแบบนี้นะคะหนูขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการสักนิดนึงนะคะหนูชื่อเด็กหญิงสุปริยาตาอุดมชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวค่ะ
ต้องหามุมถ่ายสว่าง
มาจากรายการดวลเพลงชิงทุนชั้น 68 สมัย ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์โดยท่านผอ.ดร.สมพงษ์เตชะรัตนวรกุลค่ะ ค่ะวันนี้รู้สึกดีใจมากนะคะที่ได้มาราชบุรีครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ยัง มาดูกันครบถ้วนเลยนะคะยังไม่ได้น้อยลงหรือว่าแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็ มาราชบุรีครั้งนี้ก็ฝนตกนะคะเหมือนรอบที่แล้วเรามาใช่ไหมคะป้าแจงรอบที่แล้วเรามาราชบุรีเมื่อไม่กี่วันนี้เองหนูถ้าหนูจำไม่ผิดนะคะแต่ว่าฝนนะไม่ได้ตกแล้วพ่อแม่ก็มาดูกันเยอะมากๆพ่อแม่ก็มาดูกันเยอะมากๆนะคะแต่วันนี้ฝนตกก็ยังมีพ่อพ่อแม่แม่ที่รักแล้วก็เอ็นดูมาดูเยอะอยู่นะคะ พี่ๆทางซ้ายมือจ๋า พี่ๆแดนเซอร์ชุดเขียวๆตรงนู้นมาเต้นกับหนูไหมคะ อันนี้โอเค ใส่ชุดมาแล้วเต้นกับหนูใช่ไหมคะ เห็นใส่ชุดสวยๆนะคะตั้งแต่เข้างานมาแล้วเลยชวนก่อนเพราะว่ากลัวไม่มาเต้นด้วยนะคะเพลงแรกเห็นยืนเหงาๆคนเดียวก็เลยเขินนะคะ หนูแซวเล่นนะจ๊ะหยอกๆนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะพ่อแม่จ๋า สอนสุพรรณโชว์จ้า เสียงปรบมือหน่อยจ้า ขอบคุณค่ะ ก็รักแล้วก็เอ็นดูหนูนะคะเสมอเลยมีงานก็
โอ้ยตกตลอดเลย
ไม่เคยลืมหนูเลยนะคะบริหารงานโดย
ฝนตกตลอดเลยฝนตกตลอดเลยตายแล้วงานเนี้ย
พ่อแขก แล้วก็แม่หนิงนะคะและที่สำคัญนะจ๊ะผู้จัดงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะ
รถเข้ามาไม่ได้แล้วเนี่ยฝนตก ฝนตกตลอดเลย
เสียงปรบมือให้ถวันกรุ๊ปจ้า
อ่า
ก็ นะจ๊ะ
ฝนตกฝนตกกลางเวที
ส่วนพ่อพ่อแม่แม่ที่เป็นห่วงหนูนะคะว่าหนูออกงานทุกวันเลยโดนฝน ไม่ต้องห่วงเลยนะคะเพราะว่าหนูโล่งแล้วค่ะ หนูสอบเสร็จแล้วจ้าปิดเทอมแล้วจ้า เย้ เราจะได้ไปทัวร์แล้วนะคะหนูอยากไปแบบหลายๆที่มากหนูอยากไปงานทุกวันหนูอยากไปงานเยอะๆมากๆหนูอยากแบบไปมอบความสุขมอบเสียงเพลงนะคะให้พ่อให้แม่ทั่วประเทศเลยที่เป็นกำลังใจให้หนูนะคะ หนูขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ฟังเพลงเพราะๆต่อเลยจ้า เราได้เอาล่มมาไหมคะ เอาลงไปข้างล่างดีกว่า ไม่ได้ไปอยู่